ผมอีก ตีจานเขาซะละพ่อ
อันนี้หัว
เอายัง
อ๋อ
สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับกับหลงกินแซบยามมื้อเช้าครับผมสำหรับมื้อนี้มากับบรรยากาศเย็นๆเลยครับลมบ่อยๆครับผม มื้อนี้กับผมมีอย่างไรครับผมมาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินของกันคือเก่าสำหรับมื้อนี้เมนูอันที่เชฟลุยเพิ่นจัดให้นะครับโอ้ยแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง
ผัดเผ็ดกระดูกหมูจ้า
โอ้โหแล้วก็มีอัน พริกน้ำปลาสูตรพิเศษครับผมหอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูสวน มาพี่น้องกับฝากกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหลงกินแซบครับเนาะที่ได้มานำเสนอเมนูยามมื้อเช้าง่ายๆกินของกันซุมื้อครับผมมาพี่น้องบ่หลายแล้วหิวข้าวแล้วครับ แซ่บได้ข้าวเจ้าครับพี่น้องมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวที่บ่พอดอก ผัดเส้น ผัดฉ่าแล้วครับใส่พวก พริกไทยพริกไทยอ่อนหอมๆนี่พริกน้ำปลา ใส่เข้าไป ครับแก้มเขาก็มีต้นหอมผักชีนี่ต้นหอมปลูกเองครับนี่ อันนี้ต้นหอมปลูกเองผักชีจีนของผมก็ใหญ่เกือบซ้ำนี้แล้วแต่ว่าท่านนี่เก็บกำลังจะแกะผ่า อันนี้แตงกวาเหลือหน่อยนึงครับมาพี่น้องมา
กินผัดเผ็ดกระดูกหมูนำกันจ้า
ต้นบ่ค่อย ใหญ่ปานใดครับเนี่ยปลูกเอง ร้อน เผ็ดร้อนพริกไทยกระชาย แซ่บกันพี่น้องยามเช้า
เนาะ
กลมกล่อม
เนื้ออ่อน
เนี่ย
แห้งล้วนแห้งมันเนาะ
คล้ายๆพวกผัดพริกแกงอย่างนั้นเนาะผัดเผ็ดผัดอย่างเนาะ
บางคนก็ใส่นั่นนี่นมสดนมสดน้ำ ให้มันนัวให้มันมัน อันนี้ไม่ใส่ น้ำพริกแกงมันนัวอยู่แล้วก็เลยไม่อยากใส่ มันมันอยู่แล้ว ใช่ผัดอันเผ็ดหมูป่า
มาพี่น้องมากินของกันครับแซ่บๆยามมื้อเช้า ขอโทษขออภัยครับ กินบ่สุภาพ มันแซ่บอีหลี บ่ได้ตักเขามาหน่อยโพดทีนี้
ให้อ่อนๆเลยจัง ลูกอ่อนเลย
แซ่บ มื้อนี้มาสายจังเลยครับ แล้วเบียกซ่า ประกาศว่า สิมาตุนนั่นอันนี้ให้มันเปื่อยอีกใช้เวลาจังหน่อยครับปั่นพวกกระดูกอ่อนพวกซี่โครงหมู
อันนี้ผสมกับสันคอหมูเด่นมันๆ เนื้อเนาะ สันคอหมู
ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมครับผม เลียส่วนเนี่ยอย่างไปเลยมันเสียบ มาเด้อพี่น้องมาเด้อเสียบกันครับ หาของหาหน้ามากินกัน
ผมขอมันๆเนาะ อะไรบ้าง ท้อง
ใส่เสียงดังจังเลยครับพี่น้อง ผมนั่งกินเนี่ยอยู่ข้างบ้านมันเป็นเนี่ยถนนรถแล่นไปแล่นมาทางสัญจร
ติดถนนได้บ้าง ต้องเป็นถนนใหญ่
ตักของมาหน่อยพูดตัวแบบนี้เป็นไงเสียเมียงของอาจารย์ เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ย ที่ลองเก็บผักชีจีนมั้งครับ
กินหน่อย
ทำนี่แล้วจะทำนี่หรอ
สวย
แต่ว่าใบบ่ใหญ่เนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมมาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินของกันเขา ขอฝากกันนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้หลงกินแซบครับเนาะ แล้วก็ผมก็จะได้มานำเสนอเมนูง่ายๆยามมื้อเช้ามาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินของกัน ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า